วันนี้เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนกลุ่มนี้นะคะ ออกมาอ่านทำนองเสนาะนะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรนะคะเริ่มได้เลยค่ะ
จะกล่าวกับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษฐา องค์อภัยมณีที่โสภา ตกยากอยู่คูหา มาช้านาน กับด้วยนางอสุรี นีรมิต เป็นผู้ชิดเชยชม สมสมาน ต้องรักใครไปตามยามกันดารจนนางมารมีบุตรบุรุษชาย ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตรแดงดูดังสุริชัย ทรงกำลังดังพญา พชาพาย มีเขี้ยวคล้ายชนนี มีศักดา